สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเดินทางไป ส่งของที่ ไทยวัสดุชะอำนะครับ ตอนนี้เวลา ตี 5:30นะครับ ครับผม แต่ก่อนที่เราจะออกรถเราต้องไปเช็ครถก่อนนะครับ ยางเป็นไง ต้องเดินดูรอบรถก่อนนะครับ ก่อนจะออกรถทุกครั้งนะครับ ดูรอบรถก่อน ว่า ยางรั่วไหม มีน็อตอะไรหลุดไหมต้องเดินรอบรถก่อนนะครับ เช็คดูก่อน ก่อนที่เราจะออกรถทุกครั้งนะครับ ไฟสองป้ายติดไหม นะครับ เดินดูครับเช็ค ความเรียบร้อยของรถนะครับ ก่อนที่จะออกรถทุกครั้งนะครับ เนี่ย ไฟลาวไม่ติดดวงตัวหนึ่งนะครับ ติด เดี๋ยวกลับมาค่อยซ่อมนะครับ ครับผมเดินทาง เราจะเดินทางกันไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมรอไอ้ ปั๊มลมให้มันเต็มก่อนนะครับ ครับผม ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง นาเกลือนะครับ เนี่ย จุดขายเกลือครับข้างทาง เนี่ยนาเกลือนะครับเนี่ย นาเกลือสมุทรสาครนะครับ กำลังจะเข้าแม่กลองเนี่ยครับสองฝั่งเลย สองฝั่งข้างทาง เขาทำนาเกลือนะครับ แล้วเราก็วิ่งถนนเส้นนี้แหละครับพระราม2ไปสุดที่ ว่าแยกวังมะนาวนะครับ แล้วเราก็นาเกลือครับบรรยากาศตอนเช้าครับ มีหมอก หมอกไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ ผมก็ใช้ความเร็วที่ 1,900 รอบนะครับ แต่ไมล์มันไม่วิ่งถ้า ไมล์วิ่งก็อยู่ประมาณสัก60 65นะครับ65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบ เนี่ยบรรยากาศวิวสองข้างทาง เนี่ยครับ ข้างทางเราก็จะขายเกลือทะเล อยู่เต็มสองข้างทางเลยนะครับ เนี่ยจะมีตลอดเลย เกลือทะเล ถึงด่านตาชั่งแล้วนะครับ ตาชั่งแม่กลอง วิวเนี่ย เนี่ยถ้าเราใส่ของหนัก เราต้อง <laughs> เข้าชั่งทุกคันนะครับ ไม่เข้าโดนนะครับ 1,000นะครับ ถ้าใครไม่เข้า <laughs> ด่านนี้เอาจริงนะครับ ผมเคยโดนมาแล้ว <laughs> ไม่เข้ามันตามนะครับ เนี่ย ด่านนี้เอาจริงรถหนักไม่เข้านี่ตามนะครับ ด่านเนี้ย น้ำหนักของ32ตัน น้ำหนักรถ17ตัน4ก็รวมก็ประมาณ49ตัน4นะครับ เนี่ย49ตัน400ข้างทางนี่ก็เป็นร้านข้าวแกงนะครับ 3-4 ร้านติดกัน แล้วรถบรรทุกชอบตัวจอดนอนตรงนี้ครับ ว่านอยู่ป้อมทางหลวงไงปลอดภัย จอดนอนครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง แยกวังมะนาวแล้วเด้อครับเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยครับครับ ตามป้ายเลย เดินทางมากอะ ในวันที่5ตอนนี้ก็ 6:40 ปึ๊บไปแวะ ครับผม นี่แหละครับ วังมะนาว เนี่ยแยกวังมะนาว เพชรบุรีภาคใต้เนี่ย เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ป้ายลูกศรเนี่ย ขาเลี้ยวขาขึ้นไปพุ่น เอ้ยขาเลี้ยวขวามันจะไปราชบุรีเขาต้องเลี้ยวซ้ายไปแล้วลืม เลี้ยวซ้ายมาไป เพชรบุรีภาคใต้ เอาขึ้นไปพุ่นนะ มันสิไปราชบุรี เลี้ยวขวานะเขาเลี้ยวซ้ายไปใต้ เพชรบุรี เพชรบุรีประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ ไปหมดแล้วครับ เนี่ยผมก็เดินทางมาเนี่ย เขาย้อย เดี๋ยวผมจะแวะเติมก๊าซอยู่เขาย้อยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงปั๊มก๊าซ NGV เขาย้อยนะครับ ปั๊มทันสมัยที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้คือ เป็นหยังผมต้องมาเติมปั๊มนี่นำ เพราะว่านี่มันเป็นราคาก๊าซคือราคากรุงเทพฯครับ เท่ากับกรุงเทพฯ ถืกกว่ากรุงเทพฯอยู่ 5 สตางค์ครับ เป็นปั๊มสุดท้ายผมต้องเติม เติมไปอึดอัด แล้วก็ลงไปพุ้น ก็เลยปั๊มนี้ไปปุ๊บ มันจะมีอีกอยู่ก่อนฮอดชะอำนะ แต่ว่ามันราคา มันคนละราคาครับ มันจะแพงกว่านี่ประมาณ 80 สตางค์ หรือว่าบาทถึงบาทหนึ่งนะครับ ผมก็จำบ่ได้คือกัน แต่นี่มันราคา ปั๊มนี่มันราคา เป็นปั๊มสุดท้ายที่ราคาเท่ากัน ราคาก๊าซอะ ปตท. เขาย้อย ปั๊มทันสมัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นแหละครับ สายใต้เขาจะรู้ดี ตรงนี้มีปั๊มใหญ่ดิ ปั๊มนี่ นี่หม่องจอดนอน จอดนอนในปั๊มก็ได้ มีฮอด นี่ลงภาคใต้มีฮอดห้องละหมาดพร้อม <laughs> พี่น้อง เห็นเขาเขียนไว้ ผมก็บ่ได้เบิ่งนี่ ห้องอาบน้ำมีหยังมีเบิดปั๊มนี่ ส่วนมากรถบรรทุกเขาสิมานอนอยู่ปั๊มนี่แหละครับ เพราะว่าอย่างหนึ่ง พู้นน่ะ หม่องจอด มันมีหม่องจอด เขามีหม่องจอดให้สำหรับจอดรถบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับ เนี่ย คนเต็มเลย เนี่ย นี่ปั๊มเดินมาแล้วครับ ระหว่างเติมก๊าซ เดี๋ยวผมก็จะไปหาทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำครับผม ครับผม หลังจากที่เติมก๊าซเสร็จแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางต่อ นี่ครับ มาถึง อันนี้คือนี่แหละครับ เขาลูกนี่แหละที่ว่าอำเภอเขาย้อยเนี่ย นักเรียนก็ไปโรงเรียน ตอนนี้ 7 โมงนะครับ 7 นาฬิกา เดินทางไปอีกประมาณสักชั่วโมง อาจจะถึง 8 โมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงน้อยๆ แล่นไปเรื่อยๆ บ่ได้ฟ้าวนะ ครับผม เนี่ย เบิ่งครับ เขาย้อย บรรยากาศ สวยงามครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ ศาลเจ้าแม่เขาย้อยเนี่ย ใครมีโอกาสก็มากราบไหว้ได้นะครับ นี่ครับ ศาล บีบแตรนะครับ เดินทางมาถึง ชะอำแล้วนะครับ นี่เป็นอำเภอชะอำเนี่ย จะเลี้ยวซ้ายตรงหน้านี่ครับ ขี่ไปอีกประมาณ 10 โล จะถึงไทยวัสดุชะอำนะครับ ตอนนี้ถึงทางเข้าแล้ว ครับผม ตอนนี้ก็เวลา 8 โมง 5 นาทีนะครับ ก็น่าจะถึงไทยวัสดุประมาณเกือบ 8 โมงครึ่งนะครับ ครับเนี่ย ฮอดทางเข้าแล้ว ก็ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ารถมันเป็นรถ ไอ้เทรลเลอร์มันไปเร็วบ่ได้นะครับ ต้องค่อยๆไป รวมก็จอดเติมก๊าซนำก็ 3 ชั่วโมง ประมาณระยะทางจากสมุทรสาครมาก็ประมาณ 150 กว่าโลนะครับ ถึงไทยวัสดุชะอำครับเนี่ย เลี้ยวไปนี่นะครับ ไทยวัสดุชะอำ ชะอำหัวหิน บางคนว่าขี่ผ่านตลาดติดเวลาบ่ อันนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันเด้อครับ เพราะว่าผมขี่มาจะเป็นปีแล้ว บ่เห็นเขาจับจักเทื่อนะ น่าจะบ่ติดละมั้งครับ ผมก็บ่รู้คือกัน เนี่ย ขี่เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวก็เดินทางไปเนี่ยแหละ ตอนนี้ก็ถึงตัวอำเภอแล้วครับ ชะอำแล้วครับ ไทยวัสดุมันจะเลยนี่ไปปุ๊บ อันนี้เส้นนี้คือตรงไปไปหัวหินนะครับ เลยตัวอำเภอไปประมาณอีกจัก 5-6 โลก็ถึงแล้วครับ เส้นนี้คือไปหัวหิน ปราณบุรี ประจวบก็ได้ครับ อันนี้มันเป็นทางเมื่อ ไอ้ทางผ่าเมืองนะครับ อันนี้ผ่านวังไกลกังวลไปเนี่ยครับ เส้นนี้ครับ แต่รถบรรทุกเขาบ่ให้ เขาให้แล่นถึงแค่อุโมงค์นะครับ ถ้าเลยอุโมงค์ไปถูกจับนะครับ เขาบ่ให้แล่น เพราะว่าห้ามแล่นผ่านหน้าวังนะครับ ถ้าจะไปใต้ก็แล่นอีกเส้นหนึ่งครับ บายพาสครับผม ถึงเมืองจอดติดไฟแดงอยู่ นี่อยู่ในตัวอำเภอชะอำนะครับ เลยนี่ไปอีกประมาณสัก 5-6 โลก็น่าจะถึง ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ไทยวัสดุชะอำนะครับ แต่อยู่อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ เราต้องกลับรถนะครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ถ้าเขามาจากเพชรบุรี เขามาทางนี้ เขาต้องมากลับรถนะครับ ก็ 8 โมงครึ่งพอดีอะครับ อันนี้ถนนกว้างอยู่ เลี้ยวเลนสองน่าจะพ้นอยู่นะ น่าจะพ้นอยู่ครับ ใช่ เบิ่งขวาดีๆ เด้อพี่น้อง โอ้ยเนาะ เขามาจนสิพ้นเลนแล้วยังสินี่อยู่ ถึงแล้ว ไปจอดทางหลังนะครับ เพราะว่าเขารับของทางหลัง ทางหน้าเขาสิขายของครับ สำหรับทางหน้า สำหรับลูกค้าจอดนะครับ เฮาลงของ เฮาต้องไปลงทางหลัง ข้าง ถึงแล้วครับ ก็พอดีอะครับ ออกจากบ้านมาตี 5 ครึ่งพอดี แล่นมาเรื่อยๆ แล้วมาฮอดนี่ 8 โมงครึ่ง เขาก็รับของพอดี ข้างๆ นั่นก็จะเป็นรางรถไฟนะครับ ที่แล่นลงใต้นะครับ เดี๋ยวที่จะผ่านไปสถานีสวนสนไปพุ้นละ ข้างๆ นะครับ เฮ้ย มันจอด แต่ว่ามันก็อาจจะแคบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันบ่หลายของชะอำนะ แต่ทางหลังก็กว้าง ข้างหลังกว้าง แต่แคบตรงนี้แหละครับเนี่ย ข้างหลังก็กว้าง ไม่มีคิวครับ ฝนเพิ่งตกบ่ เนี่ย ถึงแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องไปส่งบิลแล้วก็เก็บผ้าใบ รอเขาตักลงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับ ให้ช่องใหม่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ